สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเนเมฆ P4 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนที่ background อีกแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ฉากเขียวนะ เป็นของจริง ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้รีวิว เราจะรีวิวการ์ดโปเกมอนอีกเช่นเคย แต่เป็นการ์ดโปเกมอน เหรียญโปเกมอนนะครับ เป็นอันนี้นะครับ ทั้งหมดอะไรนับไม่ได้ เพราะไม่มีเวลานับ
จะทำอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย มันจะมีสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งคือแบบอันเก่า คือมันจะเป็นแบบเล็ก อันที่สองคือแบบใหม่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ปี 2564 ไม่มีแล้ว 2021 ไม่มีแล้ว โอเค เราจะ เริ่มกันด้วย ไกล ไกลจัด มันจะเริ่มด้วยอันเล็กนะครับ อันเล็กนี้ อันแรกครับ ไม่โฟกัสลิซดอนหรือว่าชาร์ซาร์ด มี คาเมก หรือว่า Blastoise นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ นัชชีหรือภาษาอังกฤษเป็น Exeggutor อันนี้โซนาสหรือภาษาอังกฤษก็ Wobbuffet อันนี้อันที่ห้า ลิซาโดหรือว่าภาษาอังกฤษก็เป็น Charmeleon ใช่ไหมใช่ใช่ ไปปิกาจูภาษาอังกฤษก็ปิกาชูเหมือนกันปิกาชู อันนี้ฮาริมารอนภาษาอังกฤษ จำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จำนาน โอเคอันแรกไปที่เรียบร้อยแล้ว จับไม่ถนัดไปเลย เดี๋ยวมันมี7อันเนี่ยเหรอ ใช่มันมี7อันพูดออกมา อันต่อไปมันจะเป็นอันใหญ่ ซึ่งจริงๆอ่ะที่ผมมีมันเยอะกว่านี้ จริงๆผมมีแบบ สีเหลืองแบบมีมงกุฎด้วยแต่ เดี๋ยวนี้มันหายไปแล้วมันนานแล้วไงผมไม่ได้เล่นนาน แล้วไอ้พวกเนี้ยผมเจอกองของเล่นยักษ์ของผม <laughs> กองขยะแล้วของผมได้เก็บมาไว้ นี่ครับ อันแรกของผมเป็น ไคดิกกี้หรือว่า มาอะไรอะ มาแชมป์ใช่ไหมมาแชมป์ ก็เก็กโคโกะหรือว่า เรนินจา บริการอนภาษาอังกฤษอะไรก็ไม่รู้ แต่มีบริการอนสองตัว ไรชูภาษาอังกฤษไรชูนะครับ อันนี้ยูกิเมโนโกะภาษาอังกฤษไม่รู้จัก <laughs> นี้ รูจูล่าภาษาอังกฤษก็ Jinx นะครับ Jinx J J Y N X นะ Jinx อ่านถูกแน่นอนฟูชิกิโซภาษาอังกฤษก็ โอ้ไอวิซอใช่ไอวิซอ พิกาจูแบบ รุ่นใหม่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มี คนที่ทำคลิปเก่าๆคลิปที่แบบเหรียญโปเกมอนเดี๋ยวนี้ มันหลายปีแล้วเพราะว่า เนี่ยเหรียญโปเกมอนเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วที่มาจากแคมปัสอ่ะ นี้เอลิคิเทลภาษาอังกฤษไม่รู้อะไรเหมือนกัน อันนี้ สวนน่า นะครับภาษาอังกฤษก็สวนน่าเหมือนกัน อันนี้ฮิโนยาโคมะภาษาอังกฤษอะไรก็ไม่รู้
มันต้อง ปริ้นชีตวันที่25นะ
อันนี้อุลกามอสภาษาอังกฤษก็ อะไรวะ เอ้ย อุ้ย โวแคนอะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้ละ มันบังอ่ะ อันนี้ไฮรูบี้ภาษาอังกฤษคือ บันนี่เหรอโกบันนี่อะไรสักอย่างน่าจะโกบันนี่ อันนี้เมเลซี่ภาษาอังกฤษแต่นี่เคยเห็นมันจะเป็นตัวที่เล็กมากเลยนะ เดี๋ยวขออ่านนะมองไม่เห็น 0.3 เมตรหรือว่า30 เซนติเมตรนะครับ วันนี้ อันนี้เนี่ยเมลาว่าที่ตอนโตมาแล้วจะกลายเป็นนี่อุลกามอส อุลกามอสอยู่ไหนวะ กามอสนี่ เห็นไหมตัวมันจะคล้ายๆกันมันก็แปลว่า มันแปลงร่างจากตัวเนี้ยมันเป็นตัวนี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับเนี่ยเวลาว่ากับอุลกามอสเป็นตัวเดียวกันแต่ว่ามันคนละร่าง อีร่าง อันนี้ตัว basic อันนี้ stage 1นะครับ หรือใครไม่เข้าใจ basic stage 1 stage ก็ stage 2มันจะเขียนอยู่ในการ์ดโปเกมอนแบบธรรมดาของเราเอง ซึ่ง มันจะอยู่ข้างย่านมุมซ้ายบนของการ์ดโปเกมอนนะครับ อันนี้เมลาว่า หรือว่าภาษาอังกฤษก็ลาเรสตาครับพอมีการ์ดโปเกมอนด้วยตัวนี้นะครับ แล้วโปเกมอนที่เป็นสี่เหลี่ยมเลย ไอเมลาว่าสองตัว อันนี้ ลูน่าโทนว่าภาษาอังกฤษก็ลูน่าโทนเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้แปลว่าไม่รู้เนี่ยรู้ อันนี้คือชิชิโกะหรือว่าภาษาอังกฤษก็ โอ ดิดดีโอใช่ไหมน่าจะใช่ โอเค ไปโคคูนภาษาอังกฤษก็คือโคคูน่านะครับโคคูน่าผมไอ้ที่เป็นอันเนี้ยผมเรียงสองอันแบบใหม่กับแบบเก่านะครับผมเรียงจาก ข้างหน้ามันจะเป็น ไอ้ตัวที่มันมีพลังเยอะแล้วข้างหลังเป็นตัวที่ มีพลังน้อยนะครับ แล้วก็แยกอีกอันที่สีแล้วก็คือแยกสีเนี่ยที่แยกสีเนี่ยแต่จริงๆผมมีอีกตัวหนึ่ง มิวทู ถ้า รู้จักไหมครับมิวทูที่มันเป็นเหรียญเนี้ย มีใครมีก็บอกกันได้นะครับ ผมเคยมีเอาจริงๆผมเคยมีแต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว ไอ้พวกที่มันเป็นมงกุฎมันหายไปหมดเลยมันหายไปไหนไม่รู้ ซึ่งที่ผมมีนี่คือโอ้โห ดีออกซี่มิวทูแล้วก็ลูเกียลูเกียนี่เป็นตัวที่เก่งที่สุดของผมนะครับ ทำไมต้องพูดสากับชะตากรรมตัวเองเนี่ย อันนี้เดี๋ยวตัวนี้ตัวอะไรวะ อันนี้ยังอันนี้ป๊อปโปหรือว่า พี่ พีเจียดเหรอ พี่จอด ไป โคดักหรือว่าภาษาอังกฤษก็ไซดัก ซีดักหรือไซดักไซดักนะครับภาษาอังกฤษ อันนี้การะการะหรือว่า มาร์แวกมาร์แวก ว่าอเลนมาร์แวก อันนี้ฟอกโก ภาษาอังกฤษผมไม่รู้แต่ผมรู้ร่างสุดท้ายชื่อร่างสุดท้ายมันก็คือเดลฟ็อกแต่ไม่ใช่ชื่อตัวเนี้ย เป็นร่างคือร่างสุดท้ายเนี่ยมันเป็น stage 2หรือว่าเป็นร่าง3นะครับ เดี๋ยว stage 2แต่ร่าง3คือในการ์ดโปเกมอนอ่ะ เขาเรียก stage ร่างแรกเนี่ยที่มันเกิดมา เรียกว่า basic และร่างต่อไปอ่ะร่างที่2อ่ะขั้นที่2อ่ะเรียกว่า stage 1และขั้นที่3บางตัวก็ไม่มีอ่ะบางตัวแค่2ขั้น บางตัว อย่างเช่น ชามิเลียนเอ้ยฮิโตคังเงะ ลายฮิโตคังเงะหรือว่าชาแมนเดอร์ไลน์นะครับมันจะมี3ตัวก็คือ ชาแมนเดอร์ มีชาแมนเดอร์ เอ้ยไม่ใช่มีฮิโตคังเงะหรือชาแมนเดอร์ ร่างต่อไปก็เป็นลิซาโดะหรือว่าชามิเลียนแล้วก็ ลิซาดอนหรือว่าชาริสานั่นเองครับ มันจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ต่อไป ยูกิวาราชิตัวนี้ผมไม่รู้แต่ผมเคยเห็นในการ์ตูนไอ้ตัวเนี้ย ผมคุ้นมากไอ้ตัวเนี้ยเคยเห็นในการ์ตูน อันนี้ มักเกียวแมกเกียวนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษก็ starfish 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 นี้ยาดง หรือภาษาอังกฤษก็Slowpoke ใช่ Slowpoke ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมรู้จักและเป็นตัวที่มีร่างเยอะที่สุด มันมีร่างทั้งหมดถ้ารวมกาลาเลียน รวมกาล่ากับ อาโดล่าเลยนะแล้วก็รวมร่างเมกาเลยนะมันมีทั้งหมด เท่าไหร่วะ7ร่าง ร่างแรกขอ วันนี้ขออภัยด้วยผมจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษร่างแรกคือ เอาเป็นร่างธรรมดาแรกร่างแรกคือ slow poke ร่างที่เนี่ยไอตัวนี้คือร่างแรกเลยร่างที่สองคือ slow bro ซึ่งจะเพิ่มคล้ายๆหอยข้าง ตรงหางแล้วก็ร่างที่สาม จะเป็น slow king ซึ่งจะไม่ได้ว่ามันมีหอยตรงหางอยู่ไหมแต่รู้ว่ามันจะเป็นหอยครอบหัว อยู่ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ร่างที่สามร่างที่สามจะเป็น Mega Slowbro มันจะเป็นร่าง Mega นะครับ ซึ่ง มันจะเป็นรูปมีหอยตรงกลางแล้วก็มันจะมีหัวโผล่ข้างบนตามร่องหอย จะมีขาโผล่มาแขนโผล่มา แล้วก็หางโผล่มาข้างหลังแบบนี้ร่างที่สี่ก็ Slowking ร่างที่ห้าต่อไปเป็นร่างกาล่านะครับ ซึ่งลายเนี้ยมันจะไม่มีอลูล่าแต่มีกาล่านะครับ ครบชุด ครบชุดแล้วนะครับ ครบชุด ซึ่งผม ต่อไปนะครับร่างห้านะครับ เดี๋ยวตอนหลังผม เดี๋ยวตอนพูดอีไลน์ตัวนี้เสร็จ ผมจะเอาหนังสือของผม ที่มันจะเขียนชื่อโปเกมอนทั้งหมด มาให้ผมดู เอ้ย มาให้ทุกคนดูนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่หนังสือซื้อเอง อันนี้เป็นหนังสือที่ผมทำมาเองเลย เขียนชื่อโปเกมอน โอ้900กว่าตัวครับ แต่คือใน YouTube เขาบอกว่าเขาไม่นับ V Gigantamax Dynamax อลูล่ากาล่าแล้วก็เมกาหรือไพมอลด้วยนะครับ คือเขานับแค่ตัวแบบธรรมดาครับ ตัวแบบไม่อาร่าไม่ กาล่าไม่อลูล่าเลย หรือเมกาพวกนั้นนะครับ โอ้โห อันนั้นน่ะก็898ตัว แต่ผมจะนับ อัมวี ไจแกนเตแม็กไดนาแม็กเอ้ยไม่ใช่นับ ไม่มีไดนาแม็ก มีไจแกนเตแม็ก ไพมอล เมกา อลูล่าแล้วก็ กาล่า ซึ่ง โอ้โห เกือบพันตัว900กว่าตัว แต่ผมเขียนได้200ตัวนะครับ199ผมไม่ได้เขียนต่อนานแล้วโอเคพูดเรื่องราวกันต่อ จาก basic แล้วกลายเป็นกาล่า ร่างที่ห้าคือกาล่า กาล่ายาดม กาล่าไอ้นี่ ชื่อว่าอะไรวะ กาล่าสโลโพก ร่างที่ ร่างที่ 6 ก็ กาลา กาลาเลียนภาษาอังกฤษกาลาเลียนภาษาญี่ปุ่นหรือไทยเป็นกาล่านะครับแล้วก็อโลล่าในภาษาไทยหรือญี่ปุ่นมันภาษาอังกฤษมันจะพูดว่าอโลแลนมันจะลงท้ายด้วย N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  หมดเลย <laughs> โอนร่างที่ 6 ก็อโลล่า เอ้ยไม่ใช่อโลล่ากาลาเลียนสโลโบรแล้วก็ร่างที่ 7ร่างสุดท้าย ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ กาล่ายาดงคิงหรือว่ากาล่าสโลคิงนั่นเองซึ่ง ถ้าใครได้เปิด บล็อก ซันไม่ใช่ซันมูน Sword and Shield ซึ่งอันนี้มันไม่มีของไทยนะครับมันจะมีของอังกฤษ ภาษาอังกฤษมันจะเขาเรียกว่า Sword and Shield Chilling Reign ที่เพิ่งออกมาใหม่ปี 2021 นี้นะครับ ซึ่งผม ชอบมากแต่อยากได้มากเลย มันมีไอ้ตัวเนี้ย กาล่ายาดงคิงหรือว่ากาเลียนสโลคิงนะครับมันมีร่าง V หรือก็ V Max ด้วย ถ้าใครชอบ เปิดการ์ดโปเกมอน จะรู้เรื่อง โอเคนาโคตรเลยไอ้ตัวนี้เนี่ย ต่อไป นี่นะครับหนังสือของผม มาผมขอไอ้หน้านั้นเลยนะครับ ไหนนี่ ให้กี่ก่อน นะครับ เนี่ยครับ Slowpoke Slowbro ที่ผมบอกแล้วก็เนี่ย Mega Slowbro Slowking Galarian Slowpoke Galarian Slowbro Galarian Slowking เนี่ยมี5 6 7 7 ตัวที่ผมบอกเหมือนกันครับโอเค ว่าตอนนี้จบแล้วต่อไปเซนิกาเมะเลย ต่อไปจะเป็นเซนิกาเมะ ภาษาญี่ปุ่น หรือไทยนะครับไทยมันจะเลียนแบบภาษาญี่ปุ่นนะครับซึ่งภาษาอังกฤษนี่ Squirtle Squirtle เรียบเลย ต่อไป อันสุดท้าย เคโร มัตปะเคโรมัตซึ เคโรมัตซึใช่ ภาษาอังกฤษนี่โฟกี้ว่ะ ไม่จำไม่ได้นะครับแต่เคยเห็นแต่ทำไมต้อง เลือกแค่น้อย โอเค นะครับวันนี้ก็จบไปแล้วครับกับการรีวิวเหรียญโปเกมอน ของแคมปัสในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมขอ ลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โชว์ให้ดูเลย อุปกรณ์ที่ใช้ <laughs> บ๊ายบาย